สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อพาไปเที่ยวนะครับสำหรับ อี พี นี้พ่อหนึ่งพามากางเต็นท์กันที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะเป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ที่มีชื่อว่าอินดี้แคมป์สำหรับคนอินดี้อินดี้ครับก็เดี๋ยวพ่อหนึ่งจะพาไปเดินดูให้ทั่วเลยว่ามีพื้นที่ของลานกางเต็นท์ที่ไหนบ้างแล้วก็เป็นส่วนของคาเฟ่แบบไหนพื้นที่ร่มรื่นน่ากางเต็นท์ใกล้ๆกรุงเทพหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปรับชม รีวิวเล็กๆกันก่อนนะครับไปฮะ วันนี้พ่อหนึ่งพาทุกคนมากางเต็นท์กันในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ วิวก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะเป็นวิวแบบทะเลสาบเล็กๆแล้วก็มีลานกางเต็นท์มีคาเฟ่มีที่พักนะครับลานกางเต็นท์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองระดับนะครับคือส่วนบนกับด้านล่างนะฮะก็จะเห็นวิวข้างหน้าเนี่ยเป็นบึงเป็นทะเลสาบเล็กๆเลยนะครับ ก็มีสิบกว่าล็อกนะฮะ จำกัดจำนวนคนด้วยต้องจองเข้ามาก่อนนะครับที่นี่ร่มรื่นเขียวขจีมากๆลมพัดเย็นสบายจริงๆนะครับ ก็ที่พ่อหนึ่งชอบอีกอย่างหนึ่งคือเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำแบบโอ้อินดี้จริงๆวินเทจมากๆนะครับเป็นแบบโบราณหน่อยนะฮะมีช่องระบายอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับหน้าห้องน้ำเนี่ยเราสังเกตเห็นจะมีรองเท้าวางสะอาดนะครับตามจุดต่างๆเนี่ยมีร่มไว้บริการด้วย พ่อหนึ่งพาเดินห้องน้ำชายก่อนห้องน้ำชายเนี่ยโถฉี่สะอาดมากๆมีโฟมล้างมือนะครับมีไดร์เป่าผมนะฮะแล้วก็ถังขยะพื้นที่แห้งแกลกเลยนะครับส่วนทางฝั่งหญิงเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็มีของที่จะ ให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้นะครับห้องน้ำเนี่ยมีสี่ห้องนะน่าจะมีสี่ห้องแบ่งเป็นหญิงสองห้องชายสองห้องในห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีสบู่มีแชมพูมีกระดาษชำระมีที่แขวนผ้าโอ้โหห้องน้ำสะอาด แยกแบบห้องน้ำเปียกแห้งอะไรเงี้ยแยกกันสะอาดจริงๆนะครับดูโอ้โห ข้อหนึ่ง ชอบมากๆเลยสะอาดดูสบายตานะครับส่วนด้านนอกเนี่ย ก็จะมีเป็นซิงค์ล้างจานล้างภาชนะนะฮะไม่ต้องเตรียมพวก น้ำยาล้างจานมาเลยนะครับที่นี่มีไว้บริการแล้วก็เป็นพวกไมโครเวฟต่างๆไว้อุ่นอาหารนะครับ แล้วก็ยังมีพวกกาต้มน้ำร้อนหม้อชามถ้วยอะไรสามารถที่จะมาใช้ของทางลานกางเต็นท์ได้เลยนะฮะขยะก็มีไว้บริการส่วนรถเข็นอะไรพวกนี้มีสองสามคันเลยเยอะนะครับ สามารถที่จะเสียบสายไฟเนี่ยใกล้ๆกับเต็นท์ได้เลยนะครับหนึ่งล็อกต่อหนึ่งจุดเลยนะที่พ่อหนึ่งเดินดูนะครับไม่ต้องเตรียมสายยาวๆมาก็ใช้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญของน้องๆหนูๆของครอบครัวที่มีลูกหลานมาด้วยนะครับมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นบ่อทรายของเล่นเด็กนะครับปั่นจักรยานนะฮะหรือพวกกิจกรรมทางน้ำก็จะมีพวกถีบเรือเป็ดนะครับพายเรือคายักพายเรือ ซับบอร์ดอะไรพวกนี้ครับ นี่พ่อหนึ่งพามาดูเป็นเสื้อชูชีพนะโอ้โหของดีมากๆเลยนะครับไม่ใช่ไก่กานะ เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เพียบเลย พ่อหนึ่งก็พาลูกๆเล่นเตรียมเล่นน้ำกันนะครับหลังจากที่สำรวจลานเสร็จแล้ว อีกด้านหนึ่งนะฮะอีกด้านหนึ่งจะมีสองฝั่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบสไตล์คาเฟ่จัดสวนหย่อมได้สวยมากๆแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นจุดเช็คอินนะครับ ก็จุดเช็คอินตรงนี้เสร็จปั๊บอ่าก็เดินดูเดินสำรวจก่อนนะครับโอ้โหสวนหย่อมจัดได้สวยจริงๆรู้สึกผ่อนคลายมากๆนะครับ ที่นี่ก็มีทั้งกาแฟไว้บริการเป็นแบบแนวคาเฟ่เป็นจุดเป็นมุมถ่ายรูปจุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับรวมถึงมีห้องพักไว้บริการด้วยนะส่วนราคาเนี่ยก็ลองสอบถามเข้ามาทางเพจนะครับมีห้องพักหลายห้องหลายสไตล์สวยมากๆติดริมน้ำเป็นวิวแบบอ่างเก็บน้ำลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ ก็เป็นลานกางเต็นท์ที่แนะนำเลยนะฮะที่นี่ ที่อินดี้แคมป์นครปฐมครับ ทางลัดที่ไหนครับ
หมักหมู ไปขี่เรือเป็ดกันดีกว่า ไป นั่งรอเลยตามไป ได้ป่ะ เขามัดหมู ได้ป่ะ เข้าเลยนะ
ย้อนรอบถึงแล้วนะเนี่ย โดนแมลงหรือเปล่า
ก็ ก็ เล็กกว่าโดนัท เล็กกว่าโดนัทนั่นกุ้งอยู่ มันจะไอไอไอโดนัทกุ้งอ่ะมันจะมีทั้งหมด มันมีสองไซส์ไงไซส์มินิเลยอ่ะไซส์มินิก็ประมาณแบบ ชิ้นเล็กอย่างนั้นอ่ะเออหญิงไม่ได้ขายไงหญิงขายชิ้นกลางๆขึ้นมา ก็เลยไม่รู้ว่าครูจอยต้องการไซส์ประมาณไหน
เดิมฉันชอบมากเลยอะ
โอเคได้เดี๋ยวแบ่งหมูให้ คืออยากได้น้ำตาลว่ะ
ฮะ
ไปขอน้ำตาลเขาได้ว่าเฮ้ยน้ำตาลกรอบมา
อยากได้อะไรนะ
น้ำตาลขอแบ่งน้ำตาลเขาสักนิดนึงอ่ะ
ฉันมีแผนจะเปิดร้านอาหารใน
ลืมน้ำลืมน้ำตาลมาเหรอ
เออ
ประเทศน่ะ เครื่องครัวที่มีระดับ
มันไม่มีใส่อันเนี้ยให้เด็ก
และพนักงานที่มีความสามารถ ตอนเนี้ยยังขาดแค่หัวหน้าพ่อครัว
ขอเขานิดนึงไม่เยอะหรอก
นายสนใจไหมล่ะ
เอาใส่สปาเกตตี้เฉยๆเพราะเราไม่ได้ใช้ทำอะไร
เขาไม่สนใจหรอก ร้านอาหารเล็กๆซอมซ่อแบบเนี้ย จะทำให้เต้เขาลำบากเปล่าๆอย่าลืมนะว่าเต้อะเขาได้เป็นพ่อครัวมิชลินสองดาวเลยนะ
เราลืมเราเอาเราแกะไปล้าง
อนา
ซอสบาร์บีคิวเหรอแม่
ไม่ใช่
อะไร
จำจัง
จำจัง ผักมาแล้ว มาแล้วจ้าผัก
มีเหตุยิงกันเสียชีวิตที่บ้านของคุณสุนทรหรือโกธรครับ แล้วมีผู้เสียชีวิต ผมเชื่อว่าหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับคนที่เสียชีวิตไม่ใช่ใครที่ไหนครับสจโต้งครับคุณผู้ชมครับ แล้วทำไมถึงไปเสียชีวิตอยู่ในบ้านของโกธร
แม่อันนี้แม่ไม่ใส่อ่ะอุ้ยแม่ทานอะไร
ทั้งๆที่
ก็เดี๋ยวก่อนสิมันมีที่ลงไหมเล่า
ทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นที่รักใคร่กันดีอยู่แล้วเป็นเหมือนกับพ่อบุญธรรมกับลูกบุญธรรมอยู่แล้ว
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมขี้บ่นแบบนี
หลังจากนั้นตำรวจมีการเชิญ้ตัวนะฮะ
เป็นเมียหรือเป็นแม่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเจ็ดคนให้ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีโกธรด้วย
อะไรก็ไม่ดีทุกอย่าง
แล้วก็มีสองคนครับก็คือก๊อฟกับตูนเป็นคน
ทำอะไรก็ผิดเป็นเกิด
ยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นคนยิงเองนะครับถามว่าสาเหตุที่ยิงทางสจโต้งเพราะอะไรเขาบอกเลยบอกว่า
กระโดดลงน้ำไปเลยปะล่ะ เอาเบียร์มากินเลย
ผมไม่พอใจเขาครับ เพราะเขาเองเนี่ยเคยตบหัวผมด่าผมด่าผมรุนแรงนะเคยตบหัวผมมาก่อนผมผูกใจเจ็บอยู่
เหมือนสอบสวนแต่ว่ามูลเหตุจูงใจของการ กระทำความผิดเวลาดูที่เหตุเขาต้องดูมูลเหตุการจูงใจดังนั้นมูลเหตุจูงใจเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาไม่มีเรื่องอื่น มีเรื่องเดียวคือเรื่อง การเมืองท้องถิ่นที่จะสนับสนุนคนลงนี่ผมจะยกอุปมาไว้อันหนึ่งว่า เวลาจะยิงเสือเนี่ยมันต้องต้องมายิงในถ้ำนะ
ยิงเสือ
ต้องยิงในถ้ำเพราะเสือยิงข้างนอกมันยากหวาดเปรียวแล้วก็เราต้องยิงว่า อ่าสจโต้งเนี่ยเขามีมือปืนมีตำรวจคุ้มกันอย่างดีนะ
ถามอาจารย์ที่พอจะมีข่าวไอ้เหตุที่มันเกิดเรื่องเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นไหมผมให้น้ำหนักกับการเมืองท้องถิ่นมากกว่านะครับเพราะอย่าลืมว่าปมแรกเนี่ยที่มีการเรียกเข้าไปคุยไป
อืม
นั่งทำซาเวีย
เคลียร์
นั่งทำซาเวีย
ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับพ่อหนึ่งก็พาแม่หญิงและลูกๆมาแคมปิ้งกันที่อินดี้แคมป์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะซึ่งใกล้ๆกับบ้านเราใช้เวลาเดินทางก็แค่หนึ่งชั่วโมงกับระยะทางห้าสิบกว่ากิโลนะครับมื้อเย็นวันนี้แม่หญิงทำ
กินตอนเช้าก็ได้
สเต็ก ทำ หมูย่างเกาหลีให้พ่อหนึ่งและลูกๆได้กินกันนะฮะก็เป็นวัตถุดิบจากร้านของเราร้าน เอ็น วาย Frozen Food จำหน่ายอาหารแช่แข็ง ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวเราเดี๋ยวไปรับชมรีวิวเล็กๆนะครับขอโปรโมทร้านสักนิดนะครับ สำหรับอาหารมื้อเย็นและทุกๆมื้อที่เราออกไปแคมปิ้งกันนะครับพ่อหนึ่งก็ได้อาหารจากร้านของเรานี่แหละร้านของเรา เอ็น วาย Frozen Food นะครับมีทั้งหมดสี่สาขานะฮะสาขาที่เราอยู่ที่นี่นะครับเป็นตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเดี๋ยวพ่อหนึ่งจะพาดูนะฮะ ขอเวลาโฆษณาร้านสักสองนาทีแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าตู้ด้านหน้านะฮะจะเป็นสินค้าประเภทสี่สิบบาทนะครับก็จะมีทั้งลูกชิ้นแล้วก็เป็นพวกอ่าทะเลต่างๆนะครับสามารถที่จะทำชาบูหมูกระทะอะไรได้เลยนะฮะสุกี้ต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนพวกหมูก็จะมีแพ็คละสี่สิบบาทเองนะครับสี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมพวกสันคอเบคอนแล้วก็สามชั้นสไลด์ส่วนนี่ฮะสำหรับสายสเต็กก็ pork chop ครับชิ้นละห้าสิบบาทเองนะนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูตู้ถัดไปนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ข้อหนึ่งขอแนะนำเลยสำหรับครอบครัวที่มีลูกนะฮะเด็กๆนะครับเฟรนช์ฟรายนะครับมันยิ้มของทอดต่างๆนะครับในราคาสามสิบห้าบาทสามแพ็คร้อยเท่านั้นนะครับไก่ป๊อปนักเก็ตเฟรนช์ฟรายต่างๆนานานะครับลูกชิ้นอย่างนี้นะฮะโอ้โหสามสิบห้าบาทเองรวมกันได้สามแพ็คร้อยนะครับไปเดินดูข้างใน ขอใช้เวลาสักนิดนะครับประมาณสัก สองสาม นาทีนะครับสำหรับโปรโมทร้านนะครับก็ด้านหน้าที่เราเข้ามาแล้วก็เจอเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตู้พวกหมูสไลด์ต่างๆสำหรับสายชาบูนะครับก็จะมีทั้งสามสิบห้าบาทสามแพ็คร้อยแล้วก็เป็นพวกหมูอ่าชาบูนะฮะอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครึ่งโลคุ้มมากๆบางแบบชาบูเลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้พวกหมูถัดมาก็จะเป็นพวกสายเนื้อต่างๆนะครับเนื้อเนื้อนะฮะนี่ ดูนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทเป็นเนื้อสไลด์แบบบางๆเนื้อออสเตรเลียนะฮะแล้วก็หาชาบูหาอะไรก็ต้องมีเครื่องปรุงด้วยพวกเครื่องปรุงต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำซุปน้ำจิ้มพวกซอสหม่าล่าต่างๆนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทหรือสี่สิบบาทซองละสี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะถูกมากๆเลยนะครับเดินเข้ามาดูข้างในก่อนนะครับ อ่าพวกนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นนะครับพวกลูกชิ้นหมูสไลด์นะครับต่างๆนะฮะก็บอกเลยว่าราคาถูกและย่อมเยามากๆอย่างตัวนี้เต็มโลนะครับสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเป็นชาบูสันคอแบบสไลด์บางๆนะครับเบคอนก็มีเริ่มต้นที่แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับก็หาแต่ของถูกๆมาให้พี่น้องสหายสายแคมป์นะครับสำหรับพี่น้องสหายสายแคมป์ฝั่งธนเนี่ยแวะมาเยี่ยมเยียนร้านเราบ่อยนะครับก็ได้พูดคุยกันอันนี้แปดสิบบาทนะครับที่ไหนขายเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะตามห้างนะค่อนข้างที่จะแพงหน่อยอันนี้แปดสิบบาทเท่านั้นแล้วก็พวกนี้เป็นลูกชิ้นต่างๆเนี่ยแปดสิบบาทนะครับทางด้านหน้านะฮะเป็นตู้ทะเล ตู้ทะเลก็อย่างนี้ฮะหนึ่งร้อยบาทกุ้งต้มครึ่งโลนะครับโอ้โหสำหรับสายสเต็กก็แซลมอนนะครับตัวนี้ทำข้าวให้ลูกทานได้เลยนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทขนาดครึ่งโลนะครับหลายชิ้นเลยนะครับ พวกไข่หมึกก็มีนะฮะอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับกุ้งเด้งๆแบบ เอ็น เค นะครับโอเคเดี๋ยวเราวนไปทางด้านนู้นนะครับ ว่าวนมาด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นกลุ่มของทอดนะครับตัวนี้ก็คืออ่าสำหรับเด็กๆเลยเหมาะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งตอร์ปิโดกุ้งสลัดเนี่ยเอาไปทำสลัดนะครับเนี่ยหกสิบบาทเองนะครับหกสิบบาทอ่ะโอเคเลื่อนมาเรื่อยๆเลยครับทำเวลาหน่อย นะครับ ข้าวหน้าทงคัตสึเนี่ยหนึ่งโลครับได้ เจ็ดแปด ชิ้นเลยนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสะโพกไก่นะฮะนี่ฮะหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับก็มีทั้งไก่ทอดของทอดเยอะแยะเลยนะฮะ อ่าอย่างนักเก็ตไก่ตัวนี้นะครับแบรนด์ซันวาเล่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นหนึ่งโลนะครับแนะนำเลยนะฮะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่จะออกแคมปิ้งหรือกิจกรรมยามว่างปาร์ตี้กันต่างๆนะครับ วนมาอีกด้านหนึ่งพวกนี้ก็เป็นไก่นะครับไก่ที่จัดราคาจัดรายการจัดโปรโมชั่นอยู่นักเก็ตไก่ตัวนี้เกรด คุณภาพดีนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพวกสันในไก่ทอดต่างๆนะครับก็มีราคาเก้าสิบเก้าบาทอันนี้เป็นอกไก่นึ่งนะครับสำหรับสายคลีนที่รักสุขภาพนะครับหนึ่งโลนะครับได้ประมาณ หกเจ็ด ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่นะแล้วก็เฟรนช์ฟรายที่เป็นโลนะครับตัวนี้เป็นเฟรนช์ฟรายที่จะเราจัดรายการอยู่ทางร้านนะครับโลละหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะนะฮะเต็มโลเลยนะครับโอเค นะ ไก่จ้อ อ่าทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มพวกสเต็กต่างๆนะครับสเต็กต่างๆไม่ว่าอย่างเกี๊ยวซ่าแนะนำเกี๊ยวซ่ายี่สิบตัวตัวนี้อร่อยมากไดมารูเลยนะครับเป็นสูตรที่อร่อยมากๆแล้วก็ราคาหกสิบบาทเองนะครับผักรวมอะไรไปทำข้าวผัดข้าวอะไรได้เลยแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับต่างๆนานาสเต็กแนะนำสเต็กแบบนุ่มๆเป็นสันคอนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทได้สามชิ้นนะฮะสายสเต็กนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ อันนี้ pork chop นะฮะของ ซี พี นะครับสามชิ้นใหญ่ๆนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับน้ำหนักห้าร้อยกรัมครึ่งกิโล นะครับอ่ะโอเคนี่นี่นี่แนะนำตัวนี้สำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะฮะ ห้าร้อย ห้าร้อยกรัมนะครับน้ำหนักครึ่งโลนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะฮะ ฝากไว้เลยนะครับโอ้สาย สายแคมปิ้งหรือว่าท่องเที่ยวอะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นเนื้อวากิวนุ่มมากๆก็หนึ่งลองทานละอร่อยเด็ดจริงๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะอันนี้นี่นี่ซี่โครงอบเอาไปย่างแคมปิ้งชอบนะฮะสายแคมปิ้งแบบนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับแพ็คประมาณครึ่งกิโลเลยฮะตัวนี้ โอเคเจ็ดร้อยกรัมนะฮะน้ำหนัก ต่างๆกับแก้มอะไรก็มีหมดนะครับก็ยังไงก็ฝากร้านของเราด้วยนะครับร้าน เอ็น วาย Frozen Food จำหน่ายอาหารแช่แข็งนะครับสาขาที่พ่อหนึ่งอ่าอยู่ก็เป็นสาขาตลาดเวิร์มาร์เก็ตเลียบคลองทวีวัฒนาฝั่งธนพี่น้องสหายสายแคมป์ท่านใดที่จะออกไปแคมปิ้งหรืออยากจะจัดปาร์ตี้ต่างๆนะครับก็มาที่ร้านของเราแวะมาพูดคุยกันก็ยังดีนะครับฝากร้านของเราด้วยนะครับก็มีทั้งในเพจใน TikTok วงใน ไลน์แบรนด์ Shopee ต่างๆนะครับเดี๋ยวพ่อหนึ่งจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูนะครับยังไงก็สั่งเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวครับเรากินข้าวกันต่อนะครับ
เอ๊ะทำ
เอา เอาถือ
เอาไปเร็ว
ถือดิ
วิ่งมาดูเลย วิ่งสิ
ยกยกขึ้นสูงสูงลูก เออ
ก็อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนเช้าวันนี้ครับก็เป็นเช้าวันเสาร์นะฮะอยู่ที่อินดี้แคมป์นครปฐมอากาศลมโคตรเย็นเลยนะครับเมื่อวานมันมีฝนตกที่นครปฐมและในกรุงเทพก็มีฝนตกด้วยนะครับสำหรับวันศุกร์สำหรับวันเสาร์อากาศก็เย็นสบายเลยนะเราอยู่กันเมื่อคืนผมก็ไม่ต้องเปิดพัดลมอะไรเลยฮะลมพัดเย็นสบายครับกับบรรยากาศที่เป็นเหมือนกับวิวทะเลสาบนะฮะก็มีทั้งแบบสไตล์แบบคาเฟ่นะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นมีของเล่นอะไรให้เด็กๆได้เล่นครับกับกิจกรรมยามเช้าด้วยนะก็เป็นบรรยากาศที่แบบรู้สึกผ่อนคลายมากๆนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ลานกางเต็นท์ใกล้ๆกรุงเทพสามารถที่จะมาพักผ่อนกันได้ใช้เวลาเดินทางก็แค่ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเองนะครับ เนี่ยฮะผมก็ตั้งแคมป์กันที่ริมอ่างเก็บน้ำเลยนะครับเป็นวิวที่สวยงามมากๆนะเดี๋ยว พ่อหนึ่งเนี่ยจะพาลูกๆเนี่ยออกไปถีบเรือเป็ดแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆได้วิ่งเล่นกันปั่นจักรยานด้วยกันแล้วก็ เล่นของเล่นกันก่อนตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวพ่อหนึ่งก็จะพาเด็กๆพาลูกๆเนี่ยไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปถีบเรือเป็ดด้วยนะครับ กระบะที่ของเล่นเยอะเกิน จุดทรายแบบแทบไม่เห็นแล้วอะ
ของของวิปเปอร์เอามาให้ของน้ำหนัก
เออไปใส่ของน้ำหนาวเต็มเลยกระบะเนี้ย ว้าย จุดละ
เดี๋ยวเปิดให้
ไป ไปดูข้างนอกก่อน เดี๋ยวพ่อเอาคันใหญ่เอง เช้าเช้าก็พาลูกๆออกกำลังกายหน่อยนะฮะ พี่น้องสหายสายแคมป์ท่านใดที่มีลูกมีบุตรหลานก็พามาแคมป์ที่นี่ได้เลย นะสะดวกสบายมากๆนะครับก็บรรยากาศดีอยู่ในตัวเมืองนครปฐมแต่โอ้โหลมแล้วก็ อากาศมันดีมากๆเลยนะครับ พ่อหนึ่งเองก็พาลูก ออกมา ปั่นจักรยานเล่นหน่อยอันนี้ก็เด็กก็ใช้จักรยาน แบบ อะไรอะไม่มีที่ปั่น ไป โอ้โหน่าตกปลาว่ะ ไม่ได้เอาเบ็ดมา เพิ่มน้ำหนาว มุมนี้สวยแล้ว นี่ขึ้นไปอยู่บนก้อนหินนี่เลย ปลาถ่ายรูปหน่อยหนึ่งรูปเร็วแชะ นี่ครับดูจากผมลูกสาวนะครับเดี๋ยวผมปลิวเลยฮะผมลูกชายก็ปลิวเลยนะฮะลมดีจริงๆครับแดดไม่ออกเลยวันนี้โอ้โหถือว่าคุ้มค่ากับวิวแบบทะเลสาบเล็กๆนะฮะที่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ โอ้โหลมเย็นจริงๆฮะเด็กๆก็ได้ปั่น จักรยานออกกำลังกายกัน นะ นี่แนะนำเลยเชิญชวนเลยฮะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเดี๋ยวหลังจากที่เราปั่นจักรยานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปถีบเรือเป็ดกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพ่อหนึ่งจะไปพาย ซัพบอร์ดนิดหน่อยนะ ถ่ายรูปก่อนนะครับ ทำรายการ
จับปลาได้แล้ว
ปลาอะไรกะ
ปลาตัวปลาสร้อย
ปลา
ยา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 
ปลาตัวน้อยหนึ่ง
เนี่ยปลาทำ
ไหน ปลาอะไรลูก
ไม่รู้
มันไปจับไปได้ไง
มันอยู่บนเรือ
อ้าวเหรอปล่อยมันไปลูก
ปล่อยอะไรนะ
ข้างนอกก็ปล่อยข้างนอกนะไม่ใช่ปล่อยในเรือนะ ลูกปลา
น้ำหมาเป็นคนปั่น
เดี๋ยวใส่มาใส่เสื้อ เสื้อชูชีพก่อน
นี่
อ่าเปิด ในนี้นะครับจะมีเสื้อชูชีพไว้บริการด้วย
มันมี
ไหนไซส์เด็กอ่ะมีไซส์เด็กเปล่า
ด้วยสีชมพู
โอ้ อย่างดีเลยนะพี่น้อง ของดีเลย ไม่ใช่กิ๊กก๊อกแบบฟองน้ำนะ นี่เขามีไว้บริการอย่างดีเลยเยอะด้วย นะครับ สำหรับกิจกรรมทางน้ำเลยนะครับนี่ เออดีอ่ะดีดีดีของดีทั้งนั้นเลย มาเปื้มมามาใส่เสื้อก่อน
อันนั้นของน้องหนาว
อ่ะ ปื้มหามาไซส์ของปื้มอ่ะตัวไหน
ไม่รู้
ใส่ได้ เดี๋ยวพ่อจะใส่ด้วย
ให้เปิ้ลมาเอาดิ
ไป
ไป
หนาก็จะไปปื้มโอเคไป เอ๊บ เดี๋ยวพ่อดูก่อนเชือกมันอยู่ตรงไหนวะนี่ไง ตัวล็อกเชือกนะครับเนี่ย
ไปออก
คือคือเอาเรือออกนะฮะเอาเรือเป็ดออกแล้วต้องเอาเชือกเกี่ยวกับที่เกี่ยวมันด้วยนะฮะไม่ไม่อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะเข้าไปพันใต้ท้องเรือนะครับก็พันใบพัดแล้วก็ปั่นไปไม่ได้นะครับต้องใส่ตรงนี้ก่อน เหนื่อยเลย
อยากการเข้าฟังแล้ว
นี่เราติดฝั่ง เราติดเกาะแล้ว
ครับ ครับ ครับได้ไหม
สำหรับ อี พี นี้นะครับพ่อหนึ่งก็ได้มาพายเรือเล่น แล้วก็ทำกิจกรรมกับลูกๆนะครับ ต้องขอลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศการพายเรือของพวกเรา อย่างไรก็ฝากติดตามช่องพ่อพาไปเที่ยวกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกัน บ้างนะครับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม